สำหรับเรื่องนี้อาจจะซับซ้อนเล็กน้อย แต่ผมก็จะพยายามสรุปมาให้ชมกัน โดยจะพูดรวมๆทั้งนาวา เบลูก้า และนาลูก้า โดยนาลูก้าถือเป็นลูกผสมของสัตว์ที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะแค่เพียงนาวาซึ่งเป็นยูนิคอร์นแห่งท้องทะเล ก็ถือเป็นสัตว์ทะเลในตำนานชนิดหนึ่ง ยังมีเบลูก้าที่พบเห็นได้ยากอยู่อีกตัวเรียกได้ว่ามันเป็นการรวมตัวของสัตว์ทะเลหายากจนเกิดมาเป็นนาลูก้าที่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงแล้วพวกมันเกิดและใช้ชีวิตกันยังไง ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งหรือหากต้องการสมัครสมาชิกก็ทำได้เช่นกันนะครับ นาวาคืออะไร นาวาหรือโมโนดอนโมโนเซรัสจัดเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเลที่อยู่ในวงโมโนดอนทิเด ซึ่งสัตว์ในวงนี้ที่ยังเหลืออยู่บนโลกก็มีเพียงนาวาและวาฬเบลูก้าเท่านั้น ในเรื่องขนาดของนาวาเมื่อโตเต็มที่จะยาวระหว่าง สามถึงห้าจุดห้า เมตร ความยาวนี้ยังไม่รวมงาแหลมๆ มันมีน้ำหนักระหว่าง แปดร้อยถึงหนึ่งพันหกร้อย กิโลกรัม โดยตัวผู้จะมีขนาดใหญ่และหนักกว่าตัวเมีย ในเรื่องอายุขัยสูงสุดยังไม่เป็นที่แน่ชัด แต่จะเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เมื่ออายุ สิบสองถึงยี่สิบ ปี และนาวาตัวเมียอาจจะมีอายุได้เกิน หนึ่งร้อย ปี ในขณะที่ตัวผู้จะน้อยกว่านั้นค่อนข้างมาก ถิ่นอาศัยของนาวาค่อนข้างกันดารและไกลผู้คน เพราะแบบนี้พวกมันจึงมีความเสี่ยงต่ำกว่าเบลูก้าเล็กน้อย โดยปกติจะพบนาวาได้ในเขตที่หนาวเย็น ซึ่งจะพบมากในมหาสมุทรอาร์กติก ในเขตประเทศกรีนแลนด์และแคนาดา โดยตามข้อมูลของ ไอ ยู ซี เอ็น ระบุว่า นาวามีประชากรอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน ตัว ในขณะที่เบลูก้าจะมีมากกว่านิดหน่อย และถึงแม้ว่าพวกมันจะอยู่คนละสกุล แต่พวกมันก็เป็นญาติที่ใกล้ชิดกัน ลักษณะทางกายภาพจึงค่อนข้างคล้ายกัน ทั้งสองไม่มีครีบหลัง แถมยังมีถิ่นอาศัยในพื้นที่ทับซ้อนกัน เลยทำให้พวกมันสามารถผสมข้ามสายพันธุ์กันได้ด้วย หากมองจากภายนอก สิ่งที่นาวาต่างจากเบลูก้ามากที่สุดก็คงเป็นเรื่องของสีลำตัว ที่นาวาจะมีสีดำด่างขาวกระจายอยู่ทั่วไป ในขณะที่เบลูก้าจะไปทางสีขาวนวลทั้งตัว สิ่งหนึ่งที่มีเฉพาะในนาวาตัวผู้ก็คืองา หรืออาจจะเรียกว่าเขายาวๆ ซึ่งยาวได้ระหว่าง หนึ่งจุดห้า ถึง สาม เมตร และหลายคนอาจจะไม่รู้ก็คืองาที่ว่านั้นจริงๆแล้วคือฟันหนึ่งซี่ที่งอกมาจากกรามบนในปากนาวาตัวผู้ ฟันซี่เดียวนี้มีลักษณะเป็นเกลียว แน่นอนว่านาวาบางตัวก็มีฟันแบบนี้ถึงสอง ส่วนตัวเมียก็มีงาแต่จะไม่ยื่นยาวและสวยงามเท่ากับตัวผู้ เมื่อมาถึงตรงนี้ท่านผู้ชมหลายคนน่าจะมีเรื่องสงสัยกันอยู่อย่างน้อยสองเรื่อง เรื่องแรกคือนาวาและเบลูก้าสามารถผสมพันธุ์กันได้และลูกที่ออกมาเป็นอะไร และเรื่องที่สองคืองาที่ยาวๆของนาวาเนี่ยมันมีเอาไว้ทำไม ประเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง งายาวๆมีไว้ทำไม ผมขอพูดเรื่องของงาก่อน แน่นอนว่าแม้แต่ในตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงแล้วงามีไว้ทำไม และมันก็เป็นเรื่องที่นักชีววิทยาถกเถียงกันไม่รู้จบ บางทฤษฎีก็ว่าเอาไว้ว่างาเอาไว้ต่อสู้ บางทฤษฎีก็ว่าเอาไว้หาอาหาร อาจจะไว้เพื่อเจาะน้ำแข็งก็ได้ อย่างไรก็ตามเสียงส่วนใหญ่ก็ลงคะแนนให้กับทฤษฎีที่ว่างาเอาไว้ดึงดูดตัวเมีย หรือแม้แต่เอาไว้ตีกันเอง แต่มีหลักฐานที่เคยถ่ายได้จากโดรนเมื่อปีพศสองห้าห้าเก้า มันเป็นช่วงเวลาที่นาวาลใช้งาเคาะกันจนทำให้ปลาคอดแอตแลนติกตื่นตกใจ ทำให้พวกมันจับปลาได้ง่ายขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นจากการศึกษาก็พบว่านาวาตัวเมียมักจะอายุยืนกว่าตัวผู้มาก จึงเป็นไปได้ว่างาอาจไม่จำเป็นต่อความอยู่รอดของนาวา สรุปคือประโยชน์สูงสุดน่าจะเอาไว้ดึงดูดตัวเมีย ส่วนประโยชน์ที่แท้จริงยังคงเป็นปริศนา นาลูก้าลูกผสมระหว่างนาวาและเบลูก้า ความจริงเรื่องนี้ยังอยู่ในระหว่างการศึกษา อย่าว่าแต่การตามหาลูกผสมที่มีชีวิตเลย แม้แต่การติดตามนาวาและเบลูก้า มันมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของเวลาที่สูงมาก แต่ถึงอย่างนั้นในปีพศสองห้าสามสามนักวิจัยก็พบหลักฐานแรกที่บ่งชี้ว่าพวกมันทั้งสองสามารถผสมข้ามสายพันธุ์กันได้จริง พวกเขาพบซากของสัตว์ทะเลที่น่าสงสัย มันมีลักษณะของวาฬที่ไม่สามารถระบุชนิดได้ มีลักษณะกึ่งกลางระหว่างนาวาและเบลูก้า และจากการตรวจสอบนานหลายปีจนในปีพศสองห้าหกสอง ก็ได้รับการยืนยันจากผลตรวจ ดี เอ็น เอ ว่าซากของวาฬที่ไม่รู้จักคือลูกผสมระหว่างนาวาและเบลูก้า และถึงแม้ชื่อวิทยาศาสตร์อย่างเป็นทางการจะยังไม่มี แต่มันก็ถูกเรียกว่านาลูก้า และใช้ชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Delphinapterus lucas Ex Monodon Monoceros มันเป็นตัวอย่างที่เหลือเชื่อของการผสมข้ามสายของสัตว์ที่ไม่ได้อยู่ในสกุลเดียวกัน แต่อยู่ในวงเดียวกันในตอนนี้นักวิจัยทราบเพียงว่าตัวอย่างของนาลูก้าที่ได้รับมาเป็นลูกผสมที่เกิดจากนาวาตัวเมียและเบลูก้าตัวผู้ จนเกิดเป็นนาลูก้าตัวผู้ที่ไม่มีงายาวๆแบบนาวาและก็ไม่มีฟันเหมือนกับเบลูก้าเช่นกัน น่าเสียดายที่ในตอนนี้นักวิจัยยังไม่ทราบจริงๆว่าลูกผสมนี้สามารถผสมพันธุ์ต่อไปได้หรือไม่ เรื่องนี้คงต้องใช้เวลาตรวจสอบกันอีกนาน เพราะในธรรมชาติพวกมันยากที่จะติดตาม เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องนาลูก้าลูกผสมในตำนานของนาวาและเบลูก้า สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูและชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย